มายืนชมวิวสวยๆมุมสูงวิวมุมสูงสวยๆที่สวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสะเกตเหมือนเดิมครับ โอ้วันนี้มาแต่เช้ามืดครับโนนโนนอาเซียนั่งอยู่โนน โอ้เดี๋ยวก็บรรยากาศโอ้เช้าเลยครับนะ มาชมบรรยากาศนี่มาทำงานแต่เช้าครับนะ มานี่มาจ้างรายได้ในสวนแต่เช้ามืดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีงานในสวนเนี่ยเนี่ยต้นไม้มาตัดเป็นฟืนครับเนี่ยเป็นไม้ฟืนครับนะมาขนไม้ฟืนครับมาขนไม้ฟืนแต่เช้าเนี่ยเนี่ยครับโอ้เยอะแยะเลยครับนะ อ่ะในสวนมีต้นไม้มีอะไรเยอะนะมีต้นไม้ตรงนี้ทำไม้ฟืนเยอะแยะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดค่อยๆตัดไปแล้วก็มาไปทำเป็นไม้ฟืนนะไปวางไว้โน่นนะ นะ <coughs> ใช้เจ้าล้อเดียวนี่เข็นไปครับมา โอ้เจ้าล้อเดียวนี่ที่ที่ซื้อเก็บเงินปลายทางมาครับมานี่ครับโอ้ สวยๆแล้วนะเยี่ยมชั้นหนึ่งเลยนะนะเดี๋ยวเอาไม้ขึ้นไปแล้วก็เข็นลงไปนะเข็นลงเขาก็ไม่ไม่เหนื่อยครับมามาพักผ่อนมาทำงานในสวนได้ครับโอ้โหนี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยโอ้นี่วางเลยนะ นี่นี่วางเป็นท่อนท่อนท่อนวางมาเลยโอ้โหสวยๆครับ ไม้ฟืนสวยๆครับมา มากางเต็นท์พักผ่อนก็มีไม้ฟืนใช้ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ บรรยากาศดีมากนี่ครับนะมาเที่ยวชมกันนะพักผ่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอด นะ นะเข็นลงไปโน่นโน่นออกกำลังกายครับเช้าๆนะโอ้ชั้นหนึ่งเลยนะ นะบรรยากาศดีมากแล้วก็วิวสวยด้วยนะวิวมุมสูงสวยๆนะมาชมทิวทัศน์นะ เดินไปเที่ยวชมตรงโน้นก็ได้ครับไปเที่ยวชมเดินไปตามทางนี้หรือว่ารถขึ้นไปก็ได้ครับนะ รถโฟร์วินนะขึ้นไปโน่นไปชมชมวิวเห็นทะเลครับทางโน้นเห็นทะเลครับนะบรรยากาศดีมากครับสุดยอดนะ นะก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะมาเที่ยว Koh Samui ก็ไปชมสวนนะโอ้โหบรรยากาศดีมากนะสุดยอดนะ นะ นะมาจ้างรายได้ในสวนก็ได้ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะโอเค เยี่ยมมาก โอ้นะไม้ฟืนเยอะๆเลยนะโอเคนะ นะ นี่ครับนี่ครับนะมาเที่ยวพักผ่อนก็สนุกครับนะก่อกองไฟได้นะสนุกสนุกครับโอเคครับมาอ่ะ มาเที่ยวพักผ่อนในสวนมาเที่ยว Koh Samui มาพักผ่อนในในสวนได้นะสะดวกสะดวกนะเยี่ยมมากๆครับนะ เยี่ยมมากสุดยอดนะ โอ้โหบรรยากาศดีมากนะ เนี่ยโอ้วิวเช้าๆก็มาชมวิวเช้าๆนะนะที่ที่ Koh Samui ครับโอ้ชิมดูในสวนครับโอ้วิววิวมุมสูงสวยๆครับนี่แน่มุมนี้สวยมากโอ้โหสุดสุดยอด นะโอเคครับ